สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมจอห์น Rider อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงหมายเม่น้ำเมยนะครับ มาตามล่าปลาหมูเหมือนเดิมนะครับ กำลังถึงหมายนะครับ นี่นะครับ สำหรับหมายนี้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัวนะครับ หมายนี้นะครับ ติดกับชายแดนนะครับไทยฝั่งพม่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
มากับ
เราก็ลงเบ็ดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอชมกันเลยนะครับ ปลากดหมูนะครับปลากดหมูนะครับ
เอาเบ็ดลัง
ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
ต้องลงมานี่นะ เดี๋ยวเอาเบ็ดนี่ออกก่อนเอาออกเอาเบ็ดนี่
คู่กำอะไรปะ
กำอะไรน้อย ตัวกำมาตัวกำมาเลย ปล่อย อย่าให้มันดิ้นอย่าให้มันดิ้นโอ้เลยกำเนี่ยเลยกำเนี่ยกดลงกดลง
กดลงอะไรครับกับโค้งท้ายขึ้นกดลงไว้
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปลากดหมูนะครับเม่น้ำเมยครับ ติดกับชายแดนไทยฝั่งพม่านะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับปลากดหมูนะครับ
ยะ
ตัวนี้
สัก 5-6 โลได้ครับ
สักประมาณ 5-6 โลได้นะครับตัวนี้ครับ อย่างใหญ่เลยครับ
สุดยอดครับ เดี๋ยว เอาเบ็ดออกก่อน
หน้าปอนั่นแหละ
ไปหมุนกล้องไว้เลย
หมุนยัง
ไปเอากล้องลง
ได้จะกล่ำอันนี้กล่ำโชว์ไง
เอาวางมาข้างพี่ก่อน เดี๋ยวก่อน เอาเบ็ดออกก่อนกัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เดี๋ยวเรา
เอาครีมเนี่ยครีมอะ ครีม ตัวเจ้าครีม ใส่กระสังแล้วก่อนกัน
ได้ อย่างแรงเลยครับ แรงเยอะมากตกปลาเม่น้ำเมย
นี่อาร์ตแล้วก็ ตะกอดโกงกันอย่างกับหู
อย่างใหญ่เลยครับ
สุดยอดครับ
ปลาหมูครับปลาหมูครับ นี่ครับแม่น้ำเมยนะครับ ติดกับชายแดนไทยฝั่งพม่านะครับ สำหรับหมายนี้แล้วนะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ ปลากดหมูแม่น้ำเมยนะครับ ผมก็จะปิดช่องแล้วนะครับขอฝากช่องเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ